สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ NungQue Gamer นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาสอนโหลด โปรแกรมเปิดเซิร์ฟนะครับ Minecraft Pocket Edition นะครับ ศูนย์จุดสิบจุดห้า นะครับ อย่างแรกพิมพ์ว่า LeetccFree Minecraft นะครับ โอเค เราก็จริงๆต้องโหลดอันนี้นะ แต่อันนี้มันเสียตังค์นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ากี่บาท นะไม่รู้เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นแบบรุ่นทดลองใช้นะ ซึ่งผมโหลดไปตะกี้นะครับ อ่า อันนี้ซึ่งสามารถเล่นได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ รุ่นทดลองนะครับ โอเค รอมันโหลดก่อน ติดตั้งอยู่นะครับ ไม่สามารถซื้อเพิ่มอะไรเพิ่มวันได้นะครับ อืม นะครับ รอมันสักครู่นะฮะ ช้าอีกแล้ว รุ่นทดลองใช้นะครับผม อันนี้ นี่เกมอะไรวะเนี่ย โอ้ เกมอะไรวะเนี่ย โอเคฮะ เสร็จแล้วนะครับ ก็กดเปิดนะครับ โอเคนะครับ ก็เอานี่ เอานี่ ฟึบ อันนี้ก็จะเป็น server name อะไรก็ว่าไปนะ เป็น เอ ที test server โอเคนะ อันนี้ your name admin โอเค server เราก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า login to server อ่า ตอนนี้ก็กดโอเคนะ อ่า ตอนนี้ก็เปิดเซิร์ฟได้แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าเครดิตเราจะมีอยู่ข้างบนนะครับ อะไรก็ว่าไปนะครับ มีเครดิตอยู่เจ็ดสิบ เครดิตอยู่อะไรเนี่ย day ยูเปอร์ day นะครับ อ่า เราก็เปิดให้ทุกคนสามารถเข้ามาได้นะครับ อันนี้เราปรับเป็น ยี่สิบ นะครับ แล้วแต่เราเลย ยี่สิบ แล้วก็อันนี้นะครับ your login เปิดให้มันล็อกอินไหม แล้วก็เปิดให้มันล็อกอินนะครับ อ่า นี่ก็เป็นยศนะครับ เปิดด้วย เร็วสิ อ่ะ โอเคนะครับ ก็แค่นี้นะครับ อันนี้พวกนี้เป็น plugin นะฮะ เราไม่ต้อง ไม่ต้องแตะเลยนะ เพราะเราก็ยังไงก็ไม่ได้นะ อันนี้ก็มีบอกนะ map map เป็นยังไง standard หรือว่า first เรียบอะไรอย่างนี้นะครับ game mode ศูนย์ไปนะครับ ก็เปิดให้ทุกคนเข้าเล่นได้นะครับ เอ้ย เปิดแบบให้ทุกคนเล่นได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ตรงไหนวะ whitelist อ่ะ whitelist ตรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ย ตรงนี้เราเปิดให้ทุกคนเข้าเล่นได้หมดนะครับ เอาอันนี้ออกก่อน เดี๋ยวนะฮะ สักครู่ นี่ครับ ปรับตรงนี้ นี่อันล่างนะครับ ก็จะเข้าได้ทุกคนแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้ whitelist เลย อ่า ได้แล้วนะครับ ก็เข้าบนี่ครับ อันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง เข้าอะไรมาเยอะแยะเลย ลืมมายังวะ อ่ะ นี่ครับ โอเค ก็มันจะมีเซิร์ฟมาให้เลยนะฮะ เซิร์ฟเข้ามาเลย อ๋อ อ๋อ ลืมนะ เดี๋ยวสักครู่ นี่ Open in Minecraft เลยนะครับ จะได้มีขึ้นให้ นี่นะครับ อันบนสุดเลยนะครับ มันจะเข้า Mob Launcher นะครับ เดี๋ยวยังไม่ขึ้นอีก ไปเข้าใน Minecraft จบครับ โอเค กดเข้าไป ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมนี่ปรับเป็นแบบให้เอา standard นะครับ โอเค นี่นะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ โอเค แค่นี้แหละครับ ก็เวลาจะให้ยศนะครับ ก็ทับ set G R O U P นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อเรานะครับ เอาวันเนอร์อะไรก็ว่าไปฮะ อ่า แล้วเราก็ลองพิมพ์ดูนะครับ อ่า แค่นี้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ